ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะ นอกเรื่องรถไฟนิดนึงนะครับ มาอยู่กันที่วัดป่าหลักร้อยนะครับ จังหวัดนครราชสีมา นะฮะมาชมอุทยานการศึกษาเกี่ยวกับ พวก กฎแห่งกรรมอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็จะมาดู การจำลองภาพนะฮะเกี่ยวกับโลกหลังความตาย เช่นนรก สวรรค์อะไรพวกเนี้ยส่วนมากจะเป็นนรกนะฮะ แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็คือเปรตนะฮะ เนี่ยนะครับ เปรตวัดป่าหลักร้อยนะครับ จริงๆที่นี่นะฮะ ที่นี่ เปิดมานานมากแล้วนะครับ ประมาณสัก ไม่รู้นะผมเคยมาตั้งแต่อายุ ไม่ถึง10 ขวบนะฮะที่นี่ก็มาเจอกับเจ้าเปรต2ตัวนี้นะฮะ เป็นเปรตตัวผู้กับเปรตตัวเมีย นะครับ ยืนอยู่ที่วัดป่าหลักร้อย นะแล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่า เป็นการจำลองในนรกนะฮะว่าทำบาปอะไรบ้างแล้วก็จะโดนอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างอันนี้ก็น่าจะเป็นการแบบเป็น พวกข่มขืนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถูก ผู้หญิงนะฮะเอามีดฟันเข้าไปที่ นี่ฮะเจ้าโลกนะครับ นะสุดยอดเลย <laughs> เนี่ยนะ อันนี้แบบน่ากลัวมาก แล้วก็อีกอันนึงนะฮะตัวนี้ อันนี้ก็ถูกหมางับนะฮะ ถูกหมางับไข่ <laughs> นะฮะ นี่แหละนะฮะก็จะเป็น นี่ฮะนี่ฮะป้ายเที่ยวชมแดนนรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกยมพบาลพวก มาเที่ยวได้นะครับ หมดโควิดแล้วก็มาเที่ยวกันวัดป่าหลักร้อยนี่อยู่ที่ โคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมาทางไปอำเภอ โนนไทยนะฮะ นะครับ อันนี้เป็น ผีขอทานนะครับ อันนี้คือ เป็นน่าจะเป็นโยมพบาลนะฮะ เขาเขียนว่า เมียหลวง ถูกนายนิระยมพบาลนำตัวมาไต่สวน นะฮะอันนี้เมียน้อยถูกจับมาลงโทษ บาปผิดศีลข้อ3นะฮะอ้าวใครเป็นเมียหลวงใครเป็นเมียน้อยดูเอาไว้นะครับ <laughs> โอ้ยทำไมเมียหลวงต้องแก่ด้วยเนาะดูสิ เมียหลวงทำไมหน้าแบบ ต้องมีเขาเรียกว่า <laughs> มีรอยตีนกาด้วยส่วนเมียน้อยหน้าตายังแบบ ยังสาวๆอยู่เลยนะครับเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ เขาเขียนว่าอะไรที่แขน ผัวมันนอนกับหนูเองผัวมันมานอนกับหนูเอง เมียน้อยบอกว่าอะไรนะ อีนางนี่มันแย่งผัวหนูเจ้าค่ะท่าน อ่ะทีนี้ยมบาลว่าไง ท่านยมบาลว่าไง เจ้าต้องไปปีนต้นงิ้วนะครับบอกใครนี่บอกเมียหลวงหรือบอกเมียน้อยนี่ นะ โอ้ยมบาลก็ฟันหล่อด้วยฟันไม่แปรง <laughs> น่ากลัว นะครับนี่คือเป็นการจำลองนะฮะเป็นการจำลองในนรกนะฮะแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย อีกายักษ์นะครับคาบไส้ อันนี้คืออะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ถือป้องกัญชาด้วยยาเสพติดเหรอ กับเข็มใช่แหละน่าจะเป็นเสพยาเสพติด นะครับเนี่ยอีกาคาบไส้ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะอีกาแบบทะลวงไส้ น่ากลัวนะครับน่ากลัวสมัยที่ผมมาเมื่อ20กว่าปีที่แล้วไม่เยอะขนาดนี้ไม่เยอะขนาดนี้ แล้วก็นี่คือครั้งแรกในรอบ20กว่าปี <laughs> ที่มา อันนี้คือโอ้โห แบบ อันนี้คือเป็นการลงโทษในนรกนะครับเป็นการลงโทษในนรก ขุมหนึ่ง ซึ่งแบบ อันนี้ไม่รู้ว่าความผิดอะไรนะฮะ คือแบบ สองคนนี้นะครับสองคนนี้แบบถูกบดด้วยเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเหมือนที่บด ไอ้ปลาหมึกอะ <laughs> เลิกกินปลาหมึกเลย <laughs> เลิกกินปลาหมึกย่างเลยโดยปริยาย นะครับ อันนี้ก็เป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะผู้ชายถูกงับ นะฮะ ผู้หญิงก็ถูก กัดเหมือนกันอันนี้ก็คือยมบาล รูปหัวควายนะครับ อันนี้ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย โอ้น่ากลัวมากนะฮะคือเป็นการลงโทษอันนี้อ๋ออันนี้น่าจะเป็นอันนี้ นี่ฮะนี่ฮะคือก่อนคือชาติไม่ใช่ชาติก่อนคือตอนยังมีชีวิตอยู่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือทุบหัวปลาใช่ไหม ชอบทุบหัวปลา แล้วพอตายมาก็โดนปลาทุบหัวเหมือนกัน เห็นไหมฮะอันนี้เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมฮะเอาชอบแบบชอบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาหอกไปแทงปลาใช่ไหม พอตกนรกปั๊บโดนปลาแบบงับขาด้วย เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ มีปลาทะลุออกมาจากท้องด้วยนะครับโอ้ดูอะ น่ากลัวมากอันนี้ก็เหมือนกันโอ้อันนี้โดนสับ โอ้ย <laughs> คือน่ากลัวแท้ <laughs> โดนสับเป็นท่อนๆเลยอะเหมือนเวลาเขาสับปลาที่ตลาดนะครับโอ้ นะ แล้วก็อันนี้คือ ก็น่าจะเหมือนกันนะฮะแบบเป็นการแหวก สยอง นางนี่แหละ ทำเอาเสียตายคาอกโอ้ยยะ นางไหนนี่ อ๋อ นางนี่เหรอ ทำเอาเสียตายคาอก โอ้เสียคนนี้เหรอ เฮ้ย นะครับเกี่ยวกับส่วนมากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าตัณหานะฮะ ตัณหาแล้วก็กามซะมาก นะครับดูอันนี้ แทงกบแทงปลาอ๋อก็โดนหอกแทงข้างหลัง นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นหากบหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โดนปูหนีบสรุปเราเกิดมานี่กินได้แต่ผักนะนี่ดูแล้วนี่ <laughs> นะ ชอบเอ็นดูสาวๆ ตัดขาด อยู่แล้วเจ้าชู้ดีนักอะไรเนี่ย อ๋อ ชอบเอ็นดูสาวๆอ๋อ นี่นะฮะ แบบตัดหำเลย <laughs> อันนี้เขาทำอะไรกันไม่รู้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นนรกอีกขุมหนึ่ง คือถ้าแบบหยอดเหรียญแล้วเนี่ยฮะ หยอดเหรียญ5เหรียญ10แล้วมันจะมีแบบเสียงด้วยเนาะร้องโหยหวน มันจะมีเสียงด้วยนะฮะเป็นเอฟเฟกต์ของที่นี่แต่ว่าผมไม่กล้าหยอดอะกลัว <laughs> อยู่คนเดียวด้วย นะ อันนี้คือแบบ นะฮะโอ้เขาทำได้น่ากลัวจริงๆ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นกระบองเพชรนะใช่ไหม ไม่ใช่ต้นงิ้วหรือเปล่าต้นงิ้วหรือต้นกระบองเพชรอาจจะเป็นต้นงิ้วนะเนาะ เพราะ เจ้าปีนต้นงิ้วอะไรเนี่ยฮะเปรตขอส่วนบุญเพื่ออุทิศให้กับญาติ ชื่อ จุดๆนะฮะผีเปรตตัวใหญ่มากสูงประมาณสัก 15-20 เมตรได้ครับ ประมาณสัก 15-20 เมตรได้ โอ้น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว ทีนี้เรามาดูกันต่อว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ อันนี้คือบุคคลที่ทำการเบียดเบียนรีดไถข่มขู่ผู้อื่นเป็นบาปผิดศีลข้อ2นะครับ แล้วก็ พามาดู อันนี้อะไรเนี่ยกิ้งก่าเหรอ โอ้อะไรไล่ยิงกระปอมเนี่ยอ๋อ ไล่ยิงกระปอมก็ไม่ได้นะ <laughs> ศีลข้อ1ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอันนี้โดนกระปอมไล่ยิงโอ้ตายแล้วหนังสติ๊กทำด้วยเหล็กด้วยนี่ ดูสิ โอ้ตายตาย อันนี้ มันทำหนูท้องแล้วไม่รับ มันทำหนูท้องแล้วไม่รับคือ อ๋อผู้ชายคนนี้นะทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับ นะ นะโอ้นี่ อันนี้อีกไฮไลท์หนึ่ง กระทะทองแดง นะฮะกระทะทองแดงจะเดือด ยังไงเนาะเดี๋ยวดูสิ ลองไปดูในกระทะทองแดงสิ โอ้ น่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัวมาก นะฮะ อันนี้คือ ยมบาลก็จะแบบเนี้ยนะฮะเขาก็จะถีบลงกระทะทองแดงแบบนี้ นะครับยันเลยแบบ โอ้แบบศิลปะสุดยอดมากฮะ คู่กรรมคู่กัดประจำ คือก็จะเป็นบาปแบบ ทะเลาะวิวาทดื่มเหล้าอะไรพวกเนี้ยนะฮะในมือถือแต่ขวดเหล้ากันก็ตกกระทะทองแดงไป โอ้นะครับ เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ อ๋อนั่นเสียงเขาหยอด เสียงพี่เป็ดร้องขอส่วนบุญละ อันนี้ข้าหมูใช่ไหม อภัยข้าเถอะพี่หมูอ๋อพี่หมูก็ฟาดเอาไปที่ต้นคอซะ ทีหนึ่งอันนี้คือข้าหมู โอ้กินหมูไม่ได้แล้วสิคราวนี้ โอ้ยนี่นะ <laughs> โอ้นะครับอันนี้แบบ โดนแทง ตูด นะครับ อันนี้โดนจิกตานะครับโดนนกจิกตา อันนี้อะไรเนี่ย นะครับอันนี้อาจจะเป็นแบบ เป็นจำลองการเรียนหนังสืออะไรเงี้ยนะ ครับ โอ้เยอะมากฮะแต่สมัยก่อนไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่เลยนะตอนนี้แบบเยอะมากจริง เนี่ยมาดูโอ้อันนี้อะไรนี่ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ยังเป็นนักเรียนอยู่เลย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นนักเรียนที่แบบเกเรหรือเปล่า อ๋อตุ๊กแกจะร้อง อ๋อเหรียญ5 บาทตุ๊กแกจะร้องหยอดต้องหยอดเหรียญมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย กระทะทองแดงมีเยอะนะ ครับ โอ้เด็กๆเขาเดินไปทางไหนกันหมดแล้วเนี่ยผมอยู่คนเดียว นะครับใครอยากจะมาเที่ยวชมที่วัดป่าหลักร้อยนะฮะ วัดป่าหลักร้อย นะครับที่จังหวัดนครราชสีมา อำเภอโนนไทยนะ ครับ อันนี้เป็นจำลอง อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับเหตุการณ์ทุ่งสำริด นะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่คุณยโม นะฮะได้ รวมตัวกันกับครัวเมืองโคราชนะครับทำการต่อสู้กับกบฏเจ้าอนุวงศ์ ที่ทุ่งสำริด นะครับเพื่อ กอบกู้ นะครับ แล้วก็ทำลายข้าศึกฝั่ง เวียงจันทร์นะฮะ ที่นำโดยกบฏเจ้าอนุวงศ์ เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นวีรสตรีคนโคราช คิดว่าน่าจะเป็นท่านนี้นะฮะที่อยู่ข้างหน้าปืนใหญ่นี่ นะฮะก็คือเหตุการณ์คุณย่าโมท้าวสุรนารีนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น เหตุการณ์ต่างๆนะฮะมีศาลเกี่ยวกับ เจ้าพ่อพญาแลมี อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ยุทธหัตถีหรือเปล่านะน่าจะใช่นะ เหตุการณ์ชนช้างนะฮะยุทธหัตถี นะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ เดินไปจนสุดนู่นก็จะเหมือนกันนะฮะก็จะเป็น อันนี้จะเป็นลำอะไรโคราชหรือเปล่าเพลงโคราชอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ นะครับ นะฮะอันนี้แบบ ยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งน่ากลัวเว้ย <laughs> เดินกลับดีกว่า มันมีเยอะมากกว้างมากนะฮะอันนี้ยังแบบแค่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่พาเดินชม นะครับ วัดป่าหลักร้อยนะฮะที่ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา วิ่งเส้นโคราชโนนไทยนะฮะ เลยตัวอำเภอโนนไทยมา เอ๊ะเลยหรือยังเดี๋ยว มาทางโนนไทยนี่แหละนะฮะยังไม่ถึง นะยังไม่ถึงตัวอำเภอโนนไทย นะครับ ก็ เป็น แหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่จะเน้นในเรื่องของกฎแห่งกรรมเน้นในเรื่องของชีวิตหลังความตาย เน้นในเรื่องของว่าการสร้างกรรมดีกรรมชั่วอะไรพวกนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่าอยาก จะสัมผัสกับบรรยากาศแบบ ที่ว่านี่ก็ มาดูได้นะครับ มาดูได้ นะฮะที่วัดป่าหลักร้อย จังหวัดนครราชสีมา มันมี2วัดนะฮะมันเป็นมีวัดหลักร้อยนะฮะวัดหลักร้อยนี่อยู่ในเมืองนะครับไม่มีอันนี้ไม่มีพวกนี้ กับวัดป่าหลักร้อยนะครับอยู่ที่อำเภอโนนไทย นะฮะก็คือวัดนี้นะครับ นะครับอันนี้คือน่าจะเป็นสำนักพญายมตัดสินคดีความสัตว์นรกโอ้โห ชื่อโหดมากมันเข้าไปได้ไหมเนี่ย อุ้ยเข้าได้ด้วยเหรอ โอ้โหแล้วผมจะกล้าเข้าไปไหมเนี่ย มันเข้าได้ไหม โอ้โห ว้าว โอ้น่ากลัวแท้ โอ้ ไม่เขาดอกยืนดูอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> แค่ยืนส่องก็สยองแล้วฮะ ใครจะเข้าเป็นเพื่อนผมอะ เอาเป็นว่าผม ไม่เข้าดีกว่า <laughs> ผมไม่ค่อยเหมาะกับสถานที่แบบนี้เท่าไหร่ <laughs> เนี่ยฝั่งนี้ก็มีฮะ นี่ครับฝั่งนี้ก็มี อ่ะเดี๋ยวเปิดแฟลชให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแสงกระพริบแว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 บแล้วไปดีกว่าเว้ย <laughs> <laughs> น่ากลัวจริง มันไม่เหมือนบ้านผีสิงละบรรยากาศแบบความรู้สึกคนละความรู้สึกคนละเรื่องกันเลย บ้านผีสิงมันก็คือเข้าใจว่ามันเป็นผีอะข้างในแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ เนาะ เหมือนเราอยู่ในนรกจริงๆอะ <laughs> ดูสิ แต่ละอัน นะครับน่ากลัว นะ น่ากลัวนะครับบรรยากาศแบบ นะอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย เอามันไปลงนรกซะคืออะไรปล่อยข้าเถอะ อะไรเนี่ยข้าไม่ได้กิน อะไรเนี่ยข้าไม่ได้กิน ข้ามัดไปขาย อ๋ออะไรวะเดี๋ยว ปลาเหรอ หมายถึงว่าฆ่าปลาแล้วเอาปลาไปขายใช่ไหม โอ้อันนี้ก็ ไอ้นี่ไงฮะเอาควายไถนาโอ้เอาควายไถนาก็ต้อง มาแบกคันไถแทนควายใช่ไหมเนี่ย โอ้ตาย ข้าวไม่ต้องกินกันแล้วคันนี้แต่ไม่เป็นไรทุกวันนี้ใช้ ไอ้รถไถแทนละ <laughs> เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้คนไม่ต้องทำบาป <laughs> นะโอเคอันนี้ ขุมนรกเมื่อชาติก่อนหาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นท่านโยมบาลจึงลงโทษดังที่เห็นว้าว คือยังไงอะเผาไฟเหรอ แล้วที่อยู่ข้างบนนี่คือย่างเหรอ โอ้ยังกับย่างปลาดุกเลยเนาะ ทำไมโหดแท้ นะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้คือเป็นการจำลองสถานการณ์ในขุมนรกนะครับ เป็นชีวิตหลังความตายอันนี้คืออะไรเนี่ยผ่าครึ่งเลยจนแบบไส้ทะลักเลยนี่คืออะไร โอ้ เสียงเปรตร้องโหยหวนโอ้ยทำไมบรรยากาศ เฮ้ยมาทำอะไรคนเดียววะเนี่ย เนี่ยเอาเป็นว่าผมเชื่อว่าล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่มีใครกล้ามากลางคืนแล้วกัน <laughs> อันนี้ผมกล้าเดินคนเดียวนี่คือมันเป็นเวลากลางวันนะฮะ แต่กลางคืนผมก็ไม่มาเหมือนกัน เนื่องจากเมื่อมีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอย่างคึกคะนองแข่งรถบนทางหลวงเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ภาพออกมาจึงเป็นเช่นนี้แหละ <laughs> ระวังตัวกันไว้นะ <laughs> อันนี้คือ ชอบขับรถซิ่งใช่ไหม ว้าวพอตกนรกไปก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ บนทางหลวง ขับรถบนทางหลวงจะเป็นแบบนี้นะฮะ โอ้เพราะฉะนั้นอย่าขับบนทางหลวงนะฮะ ไปซิ่งในซอยดีกว่านะฮะ <laughs> อันนี้ฆ่าวัวฆ่าควายนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะ อันนี้ผมเหมือนเคยเห็นนะ ลงโทษสัตว์นรก เนี่ยนะฮะ เอาหัวชนกันอันนี้มันคืออะไรอะ ทะเลาะกันเหรอ แบบ ลูกทรพีลูกทรพาคือหมายความว่าลูกแบบไม่กตัญญูกับพ่อแม่อะไรเงี้ยจะโดนแบบนี้นะ อันนี้คืออะไรหนูทำกับข้าว แล้วนี่อะไรเนี่ย อันนี้แบบโดนยิงใช่ไหมแบบยิงหนูอ๋อ อันนี้คือไล่ยิงหนู โอ้ก็เลยจะโดนหนูยิงคืนโอ้ตาย กินหนูก็ไม่ได้กินหมูก็ไม่ได้คราวนี้เอากินผักอย่างเดียวก็แล้วกัน เลื่อยยนต์มหัศจรรย์ <laughs> ใช้สำหรับลงโทษผู้ที่ชอบตัดไม้ทำลายป่าอ้าวนี่เลยใครตัดไม้ทำลายป่า โอ้อ๋ออันนี้ก็เป็นรูปนี่ฮะเป็นรูปแบบต้นไม้ครับเป็นลายต้นไม้แล้วก็มีหน้าคน นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ไข่วะเนี่ยอ๋ออันนี้ก็เป็นแบบต้นไม้เหมือนกันมีใบไม้ด้วย ใช้ขวานเงินขวานทองนี่แหละเนาะแล้วก็มีเลื่อยยนต์นี่ฮะ เลื่อยยนต์เลื่อยตัดไม้โอ้โหโดนแบบ แหวกกลางอกเลยอะ โอ้สยองมาก ตัดไม้ทำลายป่านะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัดไม้ทำลายป่า นะอันนี้คืออะไรเนี่ย นี่เหมือนกันฮะตัดไม้ทำลายป่าก็จะโดนสับกลาง กระบาลเลย แบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึง อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนกับโซนลูกทรพีนี่แหละนะฮะ โซนลูกทรพี คือ ลูกนั่งกินเหล้าหัว จุ่มกันแต่ว่าแม่นอนป่วยอยู่นะฮะ ใครเป็นแบบนี้บ้างก็ นะนี่ดูไว้นะฮะเป็นตัวอย่าง นะครับก็ตกนรกไปก็จะแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยฮะ โอ้ยนะฮะสภาพ ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กเนี่ยฮะเขาเขียนไว้ ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กรอการลงโทษจากยมบาลนะฮะ อันนี้ก็ อะไรเนี่ย ท่านพญายมทำอะไรเนี่ย พญายมกำลังลงโทษสัตว์นรกนะฮะ อันนี้คือปาดคอนะฮะ ปาดคออันนี้แบบเลื่อยกลางตัว เลื่อยแบบเลื่อยสองคนนะฮะเลื่อยสมัยโบราณนะฮะ โอ้ยนะ ภาพนี้คือบุคคลนี้เมื่อมีชีวิตอยู่ชอบคอร์รัปชันโกงกินบ้านเมืองเมื่อตายไปจึงถูกนำมาลงโทษเช่นนี้อ้าวแชร์ไปเยอะๆนะฮะคลิปนี้ เล่นประเด็นนี้เลยกู เอากำลังฮิตเหลือเกินนี่นะฮะ คอร์รัปชันโกงกินบ้านเมือง ดูเอาไว้นะฮะ ตกนรกแน่นอนนะครับ พอตายไปนี่โดนไปอุ้ยโอ้โหใจหายหมด <laughs> โอ้ นะฮะเอา ต่อนะครับตกนรกโกงกินบ้านเมืองนะฮะตกนรกไปก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเหมือนคนนี้หน้าเหมือนใครเนี่ย ดูเอาเองก็แล้วกันหน้าเหมือนใครวะ <laughs> เนี่ยนะฮะถูกเลื่อยนะครับถูกเลื่อยท้องนะฮะหน้าท้องเลยนะ ก็จะมีนกนะครับมากินไส้ นะฮะเพราะว่าก็ตอนมีชีวิตอยู่นะครับ มีอำนาจแล้วก็โกงกินบ้านโกงกินเมือง นะฮะทุจริตคอร์รัปชัน นะฮะก็เลย กฎแห่งกรรมนะครับ หลังจากตายไปแล้วนะฮะ โอ้น่ากลัวจริงๆนะฮะ โอ้ นะครับเลื่อยกลางอกเลย สองคนนะฮะดูหน้ายมบาลแต่ละคนสิครับนะฮะโหดๆทั้งนั้นเลยเอา นะครับท่านพญายม ไม่มีใครแบบยิ้มเลยอะนะครับ นี่เลยนะฮะจำไว้นะฮะ <laughs> จำไว้นะครับ อย่าทุจริตคอร์รัปชันเลยนะฮะช่วยกันนะครับ ช่วยกันตรวจสอบด้วยอันนี้คืออะไรเนี่ยเรียงคิวกันลงกระทะทองแดงนี่เปรตนะนี่ อันนี้คือเปรตนะครับ อันนี้คือเปรตนะครับ เนี่ยฮะ โอ้ นี่ในกระทะทองแดงเลยอ๋อ นะครับน่ากลัวจริงๆนะครับ อันนี้คืออะไรอะ นะสัตว์นรกจะลองเป็นขุมนรกที่ทรมานที่สุดนะฮะอันนี้เป็นขุมนรกที่ทรมานที่สุดนะฮะ กระทะทองแดงนะครับกระทะทองแดงนะครับ นะ ใช้ชีวิตเสเพลอยู่ในเหล้ายาอะไรพวกนี้นะฮะบุคคลกลุ่มนี้ นะครับ กระทะทองแดง มีหลายกระทะอยู่นะฮะทองแดงเนี่ย เดี๋ยวมาดูเด็กนักเรียนกลุ่มนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ ว่าเขาทำผิดอะไรบ้างนะเขาถึงเป็นแบบนี้ อุ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย คือซากงูนะ ใช่ไหม มันเป็นซากงูนะงูมันมุดเข้าไปใน นี้แล้วมันออกไม่ได้แล้วมันตายอยู่ในนี้ เข้าไปทำไมวะ เด็กดื้อนะฮะลงโทษอย่างโอ้โหแค่เด็กดื้อก็ยังตกนรกอะดูดิ เด็กดื้อติดกัญชาเอายาเสพติดละอันนี้กินเหล้า อันนี้ไม่ตั้งใจเรียน <laughs> แค่ไม่ตั้งใจเรียนนี่โดนแขวนคอเลยนะพี่น้องนะ เอาเข้าไป เด็กดื้อเกเรต้องรับกรรมก็ไม่รู้เขาเกเรยังไงแต่ว่าโอเคละ ก็ตั้งใจเรียนนะครับ <laughs> นะฮะน้องๆทุกคนนะครับตั้งใจเรียนนะไม่งั้นได้ถูกโดนแขวนคอนะยมพบาลแขวนคอเลยนะ โอเคละ นะครับโอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับผมคงจะต้องลาเพื่อนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้สำนักพญายมนะครับลาเพื่อนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ